สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวเกม TalesrunnerSanday นะครับ หลังจากคลิปที่แล้ว ตอนที่มันไม่มีคำพูดผมแก้ไขแล้วนะครับ ไอ้ที่มันแจกเว็บดาวน์โหลดด้วย โอเค อะไรกันไม่รู้ คุณน้อยจึงเบย เดี๋ยวรอสักแป๊บนึง จะเสร็จแล้ว โอเคครับ อะไรเนี่ย ถุยPR Sunday นี่แคสไม่จำกัด PR 1 ล้านนะครับที่คุณเห็นมัน600,000แต่ผมใช้ไปแล้วครับไม่ต้องแคร์อะไรมาก อะไรกันไม่รู้ ของกากาเดี๋ยวไปสนใจ อันนี้คือ offset EXP นี่ offset gate อะไรไปซ่า ฮัลโหล โอเค เดี๋ยวผมจะขอไปเทสแป๊บหนึ่ง ผมเล่นสดนะครับไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งนั้นผมเล่นสด ดูการเล่นสดของผมก่อน เอาเกิดการแหลกสักเล็กน้อย เกิดแล้ว ไม่ต้องเอาอะไรมากนะ มองไม่เห็นทาง โอ้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยฉันเป็นใครอ่ะ เสียดายมากไปละ เสียดายมากไปหน่อย โอ้ไอ้ควย ไม่เป็นไร สำหรับใครที่เคยเก็บบ่อยๆก็คงจะทำได้นะมั้ง กากเลยกู เล่นสดอะไม่มีการตัดต่อ โอ้เกิดเลยพี่น้อง วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาแสงสว่างเจอ โชว์พาวเว้ย เอาเกือบตายห่า เกือบตายคุณวิ่งน้อยๆเลย คุณน้อยไปโทษที โอ้ แถวนี้ป่าวะ โอ้ช่างมันเถอะ เข้ามาโชว์พาวเล่นๆ อะไรวะ เอาเถอะ ขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ